สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/7 กับครูแอ๋มธนพรจันดวงนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำ RT ในเล่มสีฟ้านะคะเรามาลองดูกันเลยนะคะ เราจะไปกันที่หน้า 14 นะคะ เด็กๆเปิดตามเลยนะคะ เรื่องของการอ่านรู้เรื่องข้อความค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาดู RT เล่มสีฟ้านะคะการอ่านรู้เรื่องข้อความในหน้า 14 นะคะ เด็กๆลองเปิดไปนะคะ ลองนับไปนะคะ เป็นแผ่นที่ 7 นะคะ เป็นหน้าที่ 14 นะคะ เรามาดูคำชี้แจงก่อนนะคะ เพราะคุณครูไม่ได้รันหน้าไว้ให้นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ว่ามันตรงกันกับหน้าที่คุณครูเปิดให้นะคะ จะเป็นแผ่นที่ 7 นะคะ จะเป็นหน้าที่ 14 คำชี้แจงให้นักเรียนอ่านข้อความและตอบคำถามโดยใช้เครื่องหมายกากบาททับตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว เด็กๆมาดูนะคะว่าข้อแรกเขาว่าอย่างไร ข้อ 1 มดเดินทางไปโรงเรียนโดยการปั่นจักรยาน ส้มนั่งรถรับส่งไปโรงเรียน ส่วนพิมพ์นั่งรถประจำทาง ใครนั่งรถประจำทางไปโรงเรียน คุณครูจะอ่านข้อสอบให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ขอโทษค่ะมดเดินทางไปโรงเรียนโดยการปั่นจักรยาน ส้มนั่งรถรับส่งไปโรงเรียน ส่วนพิมพ์นั่งรถประจำทาง ใครนั่งรถประจำทางไปโรงเรียน ข้อ 1 มด ข้อ 2 ส้ม ข้อ 3 พิมพ์ค่ะ ไปต่อข้อ 2 เลยนะคะ ข้อ 2 ถามว่า ช่วงเช้าวันจันทร์ อ้อมเรียนวิชาภาษาไทยเป็นวิชาแรกต่อด้วยวิชาคณิตศาสตร์และวิชาดนตรี ในชั่วโมงที่ 2 ของวันจันทร์ อ้อมเรียนวิชาอะไร อีกครั้งนะคะ ช่วงเช้าวันจันทร์ อ้อมเรียนวิชาภาษาไทยเป็นวิชาแรก ต่อด้วยวิชาคณิตศาสตร์และวิชาดนตรี ในชั่วโมงที่ 2 ของวันจันทร์ อ้อมเรียนวิชาอะไร ข้อ 1 วิชาภาษาไทย ข้อ 2 วิชาคณิตศาสตร์ ข้อ 3 วิชาดนตรี เด็กๆคิดว่าคำว่าชั่วโมงที่ 2 หมายถึงวิชาอะไรนะคะ คุณครูจะไปต่อในหน้า 15 เลยนะคะ หน้า 15 ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 วัวและควายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมี 4 ขา ส่วนนกและไก่เป็นสัตว์ปีกมี 2 ขา อะไรที่มีขาเท่ากับวัว อีกรอบนะคะ วัวและควายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมี 4 ขา ส่วนนกและไก่เป็นสัตว์ปีกมี 2 ขา อะไรที่มีขาเท่ากับวัว ข้อ 1 ควาย ข้อ 2 นก ข้อ 3 ไก่ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 แล้ว ลอดช่องเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง มีรสหวานจากน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทราย มีความมันจากกะทิ และมีความเค็มเล็กน้อยจากเกลือ อะไรทำให้ลอดช่องมีรสมัน อีกรอบนะคะ ลอดช่องเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง มีรสหวานจากน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทราย มีความมันจากกะทิ และมีความเค็มเล็กน้อยจากเกลือ อะไรทำให้ลอดช่องมีรสมัน ข้อ 1 น้ำตาลทราย ข้อ 2 กะทิ ข้อ 3 เกลือ เราจะไปต่อกันในหน้า 16 เลยนะคะ หน้า 16 นะคะ ในข้อ 5 ถามว่า สายน้ำหลั่งไหล น้ำใจจากป่า ล้วนมีคุณค่า จงอย่าทำลาย บทกลอนนี้กล่าวถึงเรื่องใด อีกรอบนะคะ สายน้ำหลั่งไหล น้ำใจจากป่า ล้วนมีคุณค่า จงอย่าทำลาย บทกลอนนี้กล่าวถึงเรื่องใดนะคะ 1. ป่า 2. แม่น้ำ 3. น้ำใจ เด็กๆคิดว่าบทกลอนนี้พูดถึงเรื่องอะไรคะ เราจะจบไว้เพียงแค่ 5 ข้อเท่านั้นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาหนูทำแค่ 5 นาที แล้วคุณครูก็จะกลับมาเฉลยให้เด็กๆฟังค่ะ
ค่ะ เรามาเฉลยกันเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ทำแล้ว ลองดูซิว่าจะทำถูกหรือเปล่าค่ะ
คราวนี้เราจะกลับมาเฉลยกันแล้วนะคะ คุณครูจะเฉลยแล้วก็จะอธิบายให้เด็กๆได้ทราบด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงในแต่ละข้อนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในหน้า 14 ของเรานะคะ ก็คือการอ่านรู้เรื่องข้อความนะคะ เริ่มข้อ 1 เลยนะคะ ข้อ 1 มดเดินทางไปโรงเรียนโดยการปั่นจักรยาน ส้มนั่งรถรับส่งไปโรงเรียน ส่วนพิมพ์นั่งรถประจำทาง เห็นไหมคะ เขาบอกว่าใครเป็นคนนั่งรถประจำทางคะลูก พิมพ์ คราวนี้คำถามเขาถามเด็กๆว่า ใครนั่งรถประจำทางใช่ไหมคะ ใครนั่งรถประจำทาง เพราะฉะนั้นคนที่นั่งก็คือพิมพ์นั่นเองนะคะ พิมพ์นะคะ คือข้อ 3 นะคะ คราวนี้เราไปต่อกันในข้อ 2 เลยนะคะ ข้อ 2 เขาถามว่าช่วงเช้าวันจันทร์อ้อมเรียนวิชาภาษาไทยเป็นวิชาแรก ต่อมาวิชาคณิตศาสตร์ และ วิชาดนตรี ไม่ใช่ต่อมาต่อด้วยวิชาคณิตศาสตร์และวิชาดนตรี แสดงว่าวิชาแรกที่เรียนก็คือภาษาไทยเป็นวิชาที่ 1 ใช่ไหมคะ วิชาที่ 2 ก็คือคำว่าต่อด้วยนะคะ ก็คืออะไรคะ คณิตศาสตร์ และวิชาที่ 3 ก็คือวิชาดนตรี เพราะฉะนั้นเขาถามว่าชั่วโมงที่ 2นะคะ ชั่วโมงที่ 2นะคะ วันจันทร์เนี่ยอ้อมเรียนวิชาอะไร คุณครูเขียนให้แล้วนะคะว่า 1 เป็นภาษาไทย ชั่วโมงที่ 2 เป็นคณิตศาสตร์ ชั่วโมงที่ 3 เป็นวิชาดนตรี เพราะฉะนั้นวิชาที่ 2 หรือชั่วโมงที่ 2 ของวันจันทร์อ้อมก็จะต้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คราวนี้เราจะไปต่อกันในข้อ 3 ในหน้า 15 เลยนะคะลูก ข้อ 3 วัวและควายเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม มี 4 ขา ส่วนนกและไก่เป็นสัตว์ปีกมี 2 ขา เขาถามว่าอะไรมีขาเท่ากับวัว ไหมคะวัวและควาย เขามี 4 ขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่มีขาเท่ากับวัวก็คือควายค่ะ เพราะว่านกกับไก่เขามีแค่ 2 ขาค่ะลูก เราไปในข้อ 4 เลยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ลอดช่องเด็กๆเคยกินไหม ลอดช่องเป็นตัวสีเขียวๆนะคะ ลอดช่องเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง มีรสหวานจากน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทราย มีความมันจากกะทิและมีความเค็มเล็กน้อยจากเกลือ เวลาทำลอดช่องกะทินะคะ เราก็จะต้องทำแบบนี้นะคะ อะไรทำให้ลอดช่องมีรสมัน แปลว่าอะไรคะ สิ่งที่เขาบอกก็คือนี่ไงคะ ได้ความมันจากกะทิ เพราะฉะนั้นลอดช่องก็จะต้องมีความมันจากกะทินั่นเองค่ะ เราจะไปต่อในข้อสุดท้ายของเราแล้วก็คือข้อ 5 ข้อ 5 แล้วนะคะ สายน้ำหลั่งไหล น้ำใจจากป่าล้วนมีคุณค่าจงอย่าทำลาย บทกลอนนี้กล่าวถึงเรื่องใด เขาพูดถึงอะไรคะลูก พูดถึงน้ำ พูดถึงป่า หรือพูดถึงอะไร หรือพูดถึงน้ำใจคะ พูดถึงอะไรคะ เขาบอกว่าป่าให้อะไรคะ ป่าให้น้ำ แล้วป่าก็ยังให้น้ำใจที่ให้มนุษย์ได้เข้าไป เก็บ เขาเรียกอะไรนะเก็บเกี่ยวจากป่าได้ไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นน้ำเป็นแม้แต่การล่าสัตว์หรือเก็บของป่าอย่างเก็บเห็ดเก็บผักหวานเก็บอะไรจากป่าได้หมดป่าเขาไม่เคยที่จะไม่ให้มนุษย์เข้าไปเก็บเกี่ยวจากสิ่งที่เขามีเขาให้น้ำเพราะถ้าไม่มีป่าป่าแห้งแล้งก็จะไม่มีน้ำถ้าน้ำฝนตกมาแรงๆก็จะทำให้น้ำท่วมได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือพูดถึงเรื่องป่าเพราะฉะนั้นเราอย่าตัดไม้ทำลายป่าแล้วเราก็จะได้รับน้ำใจจากป่านั่นเองค่ะล้วนมีคุณค่าจงอย่าทำลายเราพูดถึงป่านะคะลูก เสร็จแล้วทั้ง5ข้อเราจะกลับมาเจอ RT เล่มสีฟ้ากับคุณครูอีกครั้งในวันที่ 14 นะคะในวันจันทร์ที่ 14 เลยคุณครูจะพาหนูทำเรื่องนี้ต่อไปในหน้าถัดไปนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น RT เล่มเขียว RT เล่มฟ้าเด็กๆจะต้องเป็นยังไงคะนำกลับมาส่งคุณครูในวันจันทร์ที่ 14 ด้วยนะคะ มีใครถูกหมดไหมคะทั้ง 5 ข้อ แล้วเราจะมาดูกันนะคะ
ค่ะเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในคราวหน้าเราจะมาเจอกันในแบบการเรียนออนไซต์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ